วันนั้นเป็นวันที่งดงามยิ่งนัก เราได้มีโอกาสไปถ่ายแบบณวัดสุทัศน์เทวราราม วัดสำคัญที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของกรุงรัตนโกสินทร์มาเนิ่นนาน เบื้องหน้าคือพระอุโบสถขนาดใหญ่ โดดเด่นงดงาม ลวดลายปูนปั้นและจิตรกรรมฝาผนังละเอียดอ่อน สะท้อนความประณีตแห่งศิลปะไทยชั้นสูง ถัดออกมาคือเสาชิงช้าสีแดงสดตระหง่านกลางเมือง สร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีสำคัญทางศาสนาในอดีต วันนี้กลายเป็นเอกลักษณ์คู่พระนคร ที่ใครได้มาเยือนก็ต้องหยุดมองด้วยความชื่นชม เมื่อยืนอยู่ตรงนั้น เราสัมผัสได้ถึงความภาคภูมิใจ ความยิ่งใหญ่ในอดีตที่ยังคงเล่าขาน และคุณค่าที่ผสานความงาม ความศรัทธา สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันอย่างไม่เสื่อมคลาย